สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูรุ่งทิพย์พรหมทานะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนขั้นตอนการล้างมือให้ถูกวิธี เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 นั่นเอง ซึ่งการล้างมือนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 7 ขั้นตอน เด็กๆอยากรู้กันหรือยังคะว่าการล้างมือทั้ง 7 ขั้นตอนนั้น เป็นอย่างไรบ้าง มีวิธีปฏิบัติอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ล้างมือด้วยน้ำเปล่าก่อน จากนั้นฟอกสบู่ ฟอกสบู่เสร็จแล้วเด็กๆใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างนะคะ ถูกันไปมาให้สะอาดนะคะ ขั้นที่ 2 นะคะ เด็กๆใช้ฝ่ามือถูหลังมือ และก็ซอกนิ้วของเด็กๆนะคะ ขั้นที่ 3 นะคะ เด็กๆถูฝ่ามือ และซอกนิ้วของเด็กๆอีก 1 รอบค่ะ ขั้นที่ 4 นะคะ เด็กๆใช้หลังนิ้วมือทำเป็นกำปั้นนะคะ แล้วก็หมุนบนฝ่ามือไปมานะคะ ขั้นที่ 5 นะคะ เด็กๆถูนิ้วมือ และโคนหัวแม่มือ โคนหัวแม่มือก็คือนิ้วโป้งของเด็กๆนะคะ ทุกนิ้วเลยนะคะ ขั้นที่ 6 นะคะ เด็กๆถูปลายนิ้วมือนะคะ บนฝ่ามือไปมานะคะ ขั้นที่ 7 นะคะ ขั้นสุดท้ายของการล้างมือ เด็กๆถูรอบข้อมือไปมาทั้งสองข้างนะคะ เมื่อเด็กๆถูเสร็จแล้วเด็กๆล้างสบู่ออกด้วยน้ำเปล่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆได้เรียนรู้ขั้นตอนการล้างมืออย่างถูกวิธีทั้ง 7 ขั้นตอนกันไปแล้ว เด็กๆอย่าลืม นำวิธีล้างมือ 7 ขั้นตอนไปปฏิบัติด้วยนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเรา และก่อนรับประทานอาหารเด็กๆก็ควรล้างมือให้สะอาด และหลังจากเข้าห้องน้ำหรือหยิบจับสิ่งของต่ เด็กๆก็ควรล้างมือให้สะอาดนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเด็กๆนั่นเอง สำหรับวันนี้คุณครูขอขอบคุณเด็กๆที่รับชมรับฟังขั้นตอนการล้างมือของคุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ